หนึ่งวิธีออกจาก ลูกจ้างประจำตลอดกาลนะครับ คุณเบื่อไหมครับว่าที่ต้องไปต่อบัตรตอนเช้า คุณเบื่อไหมที่ต้องไปตื่นแต่เช้าไปทำงานตั้งแต่แปดโมงถึงสิบเอ็ดโมง คุณเบื่อไหมคุณเซ็งไหมเวลาเจ้านายคุณว่า ต่อว่าคุณเซ็งไหมครับนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะผมว่าทุกคนนะฮะเจอประสบการณ์นี้มาตลอดครับ จะทำยังไงครับที่เราจะให้ ตัวเราหลุดมาจากวงจรนี้นะครับ เราลองมาสนุกกันไหมครับ ในสิ่งที่ผมจะบอกนะครับ คุณลองไหมว่า มาทำมาทำเพจกันง่ายๆ ด้วยการที่แบบว่าคุณมีรายได้เป็นหลักหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียว ขนาดคุณดูตอนนี้คุณยังถือมือถืออยู่เลยใช่ไหมฮะจากประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะฮะหรือว่าที่ผมเคยเจอนะครับ บางคนโอ้โหทำทำธุรกิจก็คือต้องสต็อกของต้องมีของแล้วตุนของมาตลอดเวลา นั่นคือการลงทุนครับ แต่คุณได้ได้มาฟังของผมแล้ว มันไม่ต้องลงทุนครับ ประสบการณ์ก็ไม่ต้องครับ ผมมีประสบการณ์ดีๆ ในคอร์สตัวนี้ของผมครับ พลังเพจเสกรายได้ครับ คุณไม่ต้องมีพื้นฐานอะไรเลย ผมปูพื้นฐานให้คุณหมดแล้ว ผมมีพื้นฐานให้คุณในคอร์สตัวนี้อยู่แล้วครับ คุณจะมีรายได้ โดยที่คุณไม่รู้ตัว บางทีคุณอาจนั่งจิบกาแฟอยู่ที่บ้าน แล้วมีเงินเข้ามา โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ครับ บางคนนะฮะ ยังเปิดร้านเลย ยังเปิดร้านยังเสียค่าเช่าเลยครับ ยังไปตั้งร้านยังเสียค่าเช่า แต่ตรงนี้ไม่มีไม่มีเสียค่าเช่า ไม่ต้องสต็อกของ นี่แหละครับคือข้อดีของการมีเพจนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำเพจอะไรก็ช่างครับ เพจส่วนตัว personal branding เพจขายของนะฮะ เพจให้กำลังใจ คุณสามารถทำได้หมดเลยครับ ไม่ว่าคุณจะทำเพจตัวไหนก็ช่างนะฮะ เอาตัวนี้ไปใช้นะครับ ที่ผมบอกมานะครับ สิ่งที่ผมบอกมา แล้วคุณจะรู้ว่าเงินมันไหลมาเทมายังไง กับพลังเพจเสกรายได้ของผมครับ ผมเชื่อว่านะครับทุกคนนะครับสามารถออกมาทำธุรกิจเองได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินหลักสิบล้าน ห้าสิบล้านร้อยล้านนะครับ คุณมีความสามารถอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ตัวคุณนะครับ จะมีความเชื่อมั่นมากแค่ไหนนะครับ เอาคำพูดผมไปใช้นะครับ เอาคำพูดผมไปปฏิบัตินะฮะ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ผมบอกมา มันเป็นจริงครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ แยกย้ายกันไปรวยครับ ขอบคุณครับ